สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าครับผม เตรียมรถคุณนะครับ เห็นบ่ครับรถประจำตำแหน่งสิออกไปขายนะครับเนาะแบบมื้อนี้พาเบิ่งกับข้าวครับมีหยังไปขายเนี่ยครับ ไอ้ครับผมปลากะย่าง ใกล้จะเสร็จแล้วครับ มื้อนี้เมนูอาหารเฮาก็สิมีนี่ครับผม เอ่อ น้ำพริกปลาทูครับเมนูหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ผู้จัดการโอ้นั่นผู้จัดการครับผู้จัดการ เมนูหนึ่งก็จะเป็น ต้มยำไก่ครับเนี่ย นี่ครับ มีขาไก่พร้อมครับมีเลือดไก่นะครับเนาะมีเนื้อไก่ ผักโรยเฮาครับผม อีกอย่างหนึ่งครับ ผัดปลาดุกกรอบครับผมพี่น้องครับนี่มาเด้อครับซอยบางแวกร้อยสี่ครับเขตภาษีเจริญครับเนี่ย ยี่สิบบาทครับผม มีสามเมนูด้วยครับมื้อนี้ครับ นี่ต้มยำกับตักประมาณนี้ครับยี่สิบบาทครับ โอ้ล่มล่ม <laughs> จับไว้นี่ครับ น้ำพริกกับชุดละยี่สิบบาทครับน้ำพริกปลาทูมื้อนี้ครับนี่ โอ้พี่น้องครับช่วงนี้ผักแพงมากมายเลยครับ โหระพาโลละร้อยครับมื้อนี้ แพงทุกอย่างครับผักช่วงนี้นะครับเนาะ เข้าไปเบิกปลาจักหน่อยครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวผมย่างเตานี่เสร็จแล้วก็จะออกไปเลยครับเนี่ย จะมืดหน่อยนึงนะครับเด้อ นี่ครับ อ่าครับผม โอ้คือบ่เปิดแฟลช เออนี่ครับสว่างแล้ว <laughs> ลืมเบิ่งครับ นี่ อีกเตาหนึ่งเนี่ย จะแห้งแล้วครับเนี่ย สามเมนูนะครับเด้อมื้อนี้มามาครับ น้ำพริกปลาทู ต้มยำไก่ใบมะขามอ่อนครับแล้วก็ผัดปลาดุกกรอบครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมจะออกไปแล้วครับเนี่ย ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจนะครับเนาะ ครับบรรยากาศ ใกล้จะสว่างแล้วครับนี่คือบางส่วนที่ย่างนะครับเนาะไก่ย่างเสร็จแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจัดการย่างไก่นะครับเนาะย่างไก่ให้เสร็จแล้วก็ออกไปเลยครับ มาพี่น้องมาเด้อมาขอกันครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจครับ บรรยากาศยังเหมือนเช้าครับอยู่กันทั้งสิ้นแล้วครับนี่ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม